อ้าวมาทำอะไรที่ร้านร้านผมเนี่ยวันนี้
วันนี้มาบุกลังคุณตั้มหน่อยเพื่อน
โอ้โหแล้วขี่ เค อาร์ ตัวหล่อมาเลยนะอย่าบอกจะมารีวิวที่ร้านผมนะวันนี้
โอ้ มารีวิวที่ร้านในเอฟ
โอ้โห
ซี ข้อมาว่า
แน่นอนจริงๆเลยนะเอา
คุณกิ๊กคุณกิ๊กรีวิวรถต้องจังหวะให้ดูหน่อย
เอา เค อาร์ มารีวิวที่ร้านเลยเหรอเนี่ย
โอ้โหลองซัดมาได้ร้อยเก้าสิบ
โอ้โหหนึ่งศูนย์เก้าหรือร้อยเก้าสิบ
ร้อยเก้าสิบตังในกระเป๋าหนึ่งร้อยบาทแล้วขี่ได้เก้าสิบไม่กล้าปิดเร็ว
เฮ้ย <laughs> โอเค อ่ะ ตามนี้เลยคุยกับเฮียเล็กก่อน
อันนี้เป็น
อ่ะ
เค อาร์ ตัวปีสี่หกนะเพื่อนๆไม่กับเสื้อทองแต่เบิกเสื้อทองมาใส่รหัสหนึ่งแปดห้าเบิกเสื้อ
โอ้โห นี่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 
ฝาวาล์วก้านคลัตช์
ยางแม่งใหม่หมดเลย
โอ้โหเบิกทั้งหมดเลยคุณตั้มคันนี้
นี่ผมเอาเข้ามาดูใกล้ๆเหมือนคุณคุณเอากล้องส่องพระมาส่องได้เลยนะ ว่าเนียนใสจริงๆนะปาเกนไม่มีแลบเลยเสื้อเบิกนะครับ
เฉพาะเครื่องลูกเดียวอ่ะเจ้าของเปิดบิลให้ดูอ่ะแล้วบิลก็อยู่กับผมสามหมื่นกว่าบาท
งาน powder coat ไม่นี่ไม่ใช่งานทำสีนะงาน
power coat
powder coat นะ
โครง powder coat ดุม powder coat ตัวนี้เป็นดิสแต่เจ้าของอะดิสออกใส่ดำเขาชอบดำ
สวยมากเลยขอเสียงหน่อย
ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเสียงคือพูดราคาก่อน
อ๋อ ตัวนี้เปิดไว้
ราคาเท่าไหร่
สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับเพื่อน
โอ้โหราคานี้สุดยอดเลยเพื่อนๆ
ๆทำเองเกินราคาแน่นอนครับ
ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด
เฮ้ยภาษีหกเจ็ดจะไปคาดได้ไงคุณตั้มดูนี่
เฮ้ย โอ้โหหกเจ็ด
สองห้าหกเจ็ด
ตามนี้เพื่อนๆอ่ะสตาร์ทเสียงแล้วรอบนี้ขอฟังเสียงจริงๆแล้ว
ได้สิ ซัดมาเมื่อกี้อันนี้ เสียงเครื่องคุณตั้ม มาฟังเครื่อง นิ่มๆเลยเพื่อนๆหม้อน้ำอลูมิเนียมด้วยคันนี้ ไม่มีดังแหวนไม่มีดังคาร์ดมันจะดังได้ไงก็เบิกไม่หมด
เงียบก็ดีจะฟังเครื่องอ่ะเงียบก่อน ขอเสียงวาวาเปิดทีดิคอมด้วยคอมด้วยขึ้นคอมด้วย
กุญแจมันช็อต
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ้าว เอาเป็นไรอ่ะ
เมื่อกี้กุญแจมันช็อต
ใช่เหรอ
นี่ไง เนี่ย
อ๋อโอเคมารับมารับมันสั่นแรงเกิน
มันสั้นแรงเกิน
อย่าไปพูดว่าช็อตดิเพื่อน
<laughs>
มันสั่นแรงเกินเฉยๆไฟนี่มันดับไป
ติดปกติเลย
โอเค
มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ทรงสวยๆนะเพื่อนๆนะกับราคาเบาๆเลย สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอาง่ายๆนะ
ทำเองไง
จับ จับเครื่องเลยถ้าคุยภาษาคนเล่นรถนะ ซากโครงเครื่องเล่ม
ที่ทะเบียนเต็มอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ก็สองหมื่นสามหมื่นแล้วเพื่อนๆใช่
สองสามหมื่นแล้ว ก็คือซื้อซากมาแบบทะเบียนโอนภาษีเต็มมาสองสามหมื่นแล้วนะครับ
ใช่คาดเกินยังหมื่นกว่าบาทเลยหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
อ่ะเราคิดดู จะมาทำให้เป็นอย่างเงี้ยหนึ่งเลยคุณต้องรอช่าง
โอ้สามปีจะได้ขี่เปล่าผมมีประวัติด้วยนะเพื่อนๆนานแต่จะนาน
อ่า อ่า อ่ะสองเลยนะครับ อาลงอะไรกว่าจะหาได้แต่ละชิ้น
ไม่ธรรมดานานมาก
เครื่องมาตรงนู้นเบิกตรงนี้ไอ้นั่นตรงนู้น
ตรงนี้เบิกตรงโน้นอันเนี้ยเสื้อฝ้าเบิกใหม่ฝ้าวาล์วก้านวาล์วยางครอบวาล์วโอ้โหชาร์จ
ไล่น็อตไล่อะไร นี่เราจะพยายามพูดให้เพื่อนๆเห็นนะว่ากรณีถ้าคุณ ซื้อรถมาปั้นคันหนึ่งเนี่ยมันเหนื่อยเสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินมากมายมหาศาล
คันนี้ทีเด็ดก็ตรงที่ว่า ปั้นแล้วไม่ได้ขับนี่แหละเพื่อนๆ เจ้าของปั้นแล้วจอดเลย
ดูจากดิสเบรกดูอะไรก็น่าจะรู้นะ
โอ้ดูยางดูอะไรก็รู้
นี่ดูข้างในดูมองลงมาน้ำใสๆเลยอ่ะ
แกนสีทอง
อ่าการชกทอง
เนี่ยคุณตามอยากให้มาดูท่อว่ามันสวยใสขนาดไหนท่อดูดิ ดูความใสของท่อดิ
ใสจริงนะเพื่อนๆ
โอ้แล้วขี้ดีขี้ดีแน่นอนคนนี้
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอโฟกัส
ผมซัดมาจากบ้านผม
เอียงรถมาทางนู้นหน่อย ขอดูฝั่งนี้มั่งอ่าเมื่อกี้ลืมถ่ายฝั่งนี้ มามาดูสว่างสว่างเลยเพื่อนๆนะครับสว่างสว่างเลยนะครับ เอช อี
คันนี้มันเป็นรถปีสี่หก
โคตรสวย สี่หกนั่นปีศูนย์สามใช่
ใช่มันใหม่มาเสื้อทองหลายปีเสื้อทองมันสี่สิบหนึ่ง
ศูนย์สามนะเพื่อน
แต่อันนี้
อ๋อเนี่ยผมเจอกุญแจเมื่อกี้ที่เบิ้ลอ่ามันไม่ให้ช็อตอย่าพูดว่าช็อตดิ
มันช็อต อ๋อมันมันสะเทือนดับ
เออมันสะเทือนผิดล็อกไปหน่อย
มันคอนมันคลอน
นี่นี่ทำให้เพื่อนดูอ๋ออย่างงี้
นี่ มันคลอนไม่ต้อง
ต้องตั้งรอบไปตรงโป๊ะ
ไม่ต้องตกใจแต่มันก็ติดง่ายปกติดีไหม
อ่า นี่
นิ่มๆปกติ
ตามนี้เลยครับเพื่อนๆ
ครับครับ ครับ
กับราคามันๆนะครับคือเอาไปขี่ได้เลยไม่ต้องรอไม่ต้องไปตามทะบงทะเบียนให้เหนื่อย
โอ้ไม่ต้องต่อ
กับราคานี้เพื่อนๆเชื่อผมนะครับอย่าไปเชื่อคนอื่น เอารถมาปั้นเราเจอมากี่คันแล้วบอกเขาไปหน่อย
โอ้ย ไล่คันรถยนต์หนึ่งคันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันจนคุณเมียด่าไล่ออกจากบ้านแล้วนะเรื่องรถเนี่ย
อ่าอันนี้ไม่ต้องกลัวเมียด่าครับซื้อไปพาเมียเที่ยวด้วยเลยใช่
โอ้เที่ยวสบายอันนี้
สบายสอนสบายเลยนี่
ขี่สบายขี่สนุก
นี่ไม่เนี่ย
อารมณ์เดิม
ไม่แว้นนะเพื่อนๆนี่โทลิ่งเดิมๆนะ
เดิมๆครับเสื้อฝ้าใหม่คาร์ดใหม่เขาเวียงใหม่โอ้โห
เดิมๆ ตามนี้นี่พาดูทุกมุมมองนะครับเหมือนคุณมาดูรถเองเลยนะครับเราสามารถจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับค่าจัดส่ง สองพัน บาททั่วไทยนะครับ
เพราะว่าไทย
นอนรออยู่ในห้องนอนหน้าบ้านไปถึงหน้าบ้านเลยใช่
ใช่คันนี้ราคาเนี้ยนะเพื่อนๆมันแถมการโอนเข้าชื่อเพื่อนๆได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
รวมโอนเลยเหรอ
ผมรวมโอนให้เพื่อนๆได้เลย
อ่าตามนี้ครับเราแฟร์พอครับทะเบียนโอนก็ต้องรวมโอนให้ด้วย
ผมโอนให้เลยพี่ปาส่งบัตรประชาชนมาเลยครับผมโอนให้เลย
อ่าโอน อ่าส่งบัตรประชาชนมาเลยนะครับโอนให้เลยเพื่อนๆกับราคานี้พร้อมโอน นะครับเอาออยทำไร ทำไรอะ
นั่งเล่นครับ
มานั่งเล่นเหรอ ดมกาวเปล่า
ไม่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 
อย่านะเสียทรงนะอย่าไปเลียนแบบพี่กิ๊กนะ
ไอ้บ้าระดมเทนเนอร์ กาวที่ไหนมันหาซื้อยากสามที
<laughs> เอออย่าเลียนแบบนะ อ่ะตามนี้เพื่อนๆนะ ก็สนใจโทรมาที่เบอร์โทรอะไรดี
ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้า กิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคูเสมอและสหายผมอีกเบอร์สิ
ไม่ ไม่ให้เบอร์ดีกว่าโทรเบอร์กิ๊กเบอร์เดียวเลย <laughs> รถมันสวยฮะไม่อยากรับสายนะครับขี้เกียจรับสายนะเพื่อนๆก็ติดต่อได้ที่เบอร์คุณกิ๊กเลยนะรถอยู่บ้านโป่งราชบุรีนะครับผมร้านตั้มคลาสสิกนะครับก็การันตีให้ด้วยนะครับว่ารถมีตัวตนพวกเราสองคนมีตัวตนจริงๆนะครับ
ไม่เลย
มีหน้าร้านเชื่อถือได้ปะเนี่ย
โอ้ เชื่อถือได้ที่ค่ายรถไม่ใช่สองวันค่ายมาสี่ห้าวันแล้วนะเพื่อนๆ
อ๋อสี่ห้าวันแล้วนะ <laughs> อ่ะตามนี้นะครับได้เบอร์โทรได้ราคาแล้วก็เห็นสภาพรถกันทั่วทุกมุมมองแล้วเพื่อนๆนะก็ จัดส่งได้ทั่วไทยใช่ปะ
เอาออกมาเขม่าหน่อยวันนี้ใช่ส่งทั่วไทย
ไล่ ไล่ขมเมาหน่อยครับ
ไล่เขม่า
นี่ดูการสไตล์การแต่งตัวนะวันนี้
นี่ดูการขับรถดูแต่งตัวเรียบร้อย
นี่ยุคเก้าสิบนะเนี่ยเก้าสิบนี่เขาแต่งอย่างเงี้ยใช่ปะ
ไม่รู้ก้าวสู้หรือก้าวอะไรไม่รู้ก้าวหน้าก็
วันนี้ได้ข่าวโดนหวยแดกนะครับหลุดไปเลย
โอ้โหไอ้บ้า
<laughs> นักลงทุนของเรา
แม่ว่างว่าที่ต้องล้านที่ต้องล้าน
โอ้โหตายอ่ะเลขนี้แล้วงวดหน้าเพื่อนๆนะไปเล็งกันนะครับถูกก็เหมือนได้รถฟรีไปโอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะพวกเราสองคนขออนุญาตกราบสวัสดีครับ